คำถามคือต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่คุณจะรักใครสักคนทไมแม่ถึงแต่งงานกับพ่อก็แม่ท้องหนูไงอ้าวนี่ถึงแม่ไม่ท้องนะแม่ก็เลือกพ่ออยู่ดีแหละทำไมอ่ะก็พ่อเขารวย,อยงไงอ,อ้าวพ่อแบบแล้วจะเป็นไปได้ไหมเออเพนแนวหน้ามาใกล้ๆพี่หน่อยสิที่คุณ จะรักใครมากกว่าหนึ่งคนชื่ออะไรหรอสวยๆอย่างฉันใจชื่ออะไร,รอ่ะสุเง,งียบอ่องวลานาอ,อ,อ่องอุยนาเกียรเดือนเพนคำตอบเฉลยให้ก็ได้จะมาทำไมเนี่ยแค่สามวันสองคืนเท่านั้นน่ะรู้ผลก็คุณแม่ตัวหาผมเลยต้องมาที่บ้านให้เวลาหนึ่งนาทีเออถ้าเกิดเวลาเฮ้ยอย่าเพิ่งไดเบอร์อเบอร์ช็อตนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเติม ลนหนลักที่ปกป้องที่สุดเลยค่ะส่วนจะรับใครได้มากกว่าหนึ่งคนไหมหไม่แน่การหัวล้อมากๆเนี่ยมันทําให้ใบหน้าเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรรู้ไหมคะถ้าอยากหัวเรอะต้องหัวเราให้ถูกวิธีทั้งนี้ <c oughs> เขาอาจจะดูเพี้ยนๆลนะๆละเหมือนคนมีอาการทางสมองนิดๆแต่เราว่าเขาก็โอเคนะ <c oughs> ได้กันอย่างอะ <c oughs> อยู่ที่นายและว,ว่าจะปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปไหมถ้ากล้าไปก็ได้ใจมองตรงเองไม่สวยแม่ทุกสิ่งที่มีเป็นมันคือทุกอย่างเป็นเหตุผลให้ผม หญิงกับผู้ชายไปต่างจังหวัดกันสองต่อสองเพนก็น่าจะรู้นะว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ